สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับพบกับเราสองคนเหมือนเดิมครับทางช่อง 11 HD ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นด้วยประเด็นร้อนนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินหน้าเต็มที่
ครับ ครับ
ในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยท่านนายกก็ไปชี้แจงที่สภานะครับ
ครับ
ยืนยันว่ารัฐบาลเดินหน้าเรียกว่าไม่จบไม่เลิกแน่นอน
อืม
นะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรไปตอบกระทู้ที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่ง
ครับ
8 ประเด็นสำคัญ
อือฮึ
ในการตอบกระทู้ของท่านนายกนะครับ
ครับ
1นะครับท่านนายกบอกว่าตั้งแต่ก่อนเป็นนายกปัญหาคอลเซ็นเตอร์ต่างๆที่แพร่หลายทุกสังคมส่งผลกระทบไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับทั้งในประเทศแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านด้วย
ครับผม
รวมถึงทั่วโลกที่เผชิญปัญหาในพื้นที่ต่างๆนะครับให้ความสำคัญนะครับนายกบอกว่าได้รับข้อมูลข่าวสารจำนวนมากนะครับก็สั่งเดินหน้าในการปราบปรามอย่างเต็มที่
ครับ
นะครับถือเป็นปัญหาต่อเนื่อง
ฮะ
มันเชื่อมโยงกันหมดทั้งเรื่องความมั่นคงทั้งเรื่องปัญหาสังคมนะครับรวมถึงการประสานกับทางประเทศเพื่อนบ้านนะครับในการร่วมด้วยช่วยกันเพื่อจัดการปัญหานี้นะครับประเด็นที่2ก็คือในการแก้ปัญหาร่วมกันเนี่ยรัฐบาลจัดตั้งศูนย์ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์เพื่อบูรณาการทั้งหมดรับแจ้งเหตุ
ใช่ อือฮึ ฮะ อืม
24 ชั่วโมงเพื่อช่วยระงับความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงมีการปิดบัญชีม้า
ครับผม
ไปแล้วกว่า 1,900,000 บัญชีนะครับและก็มีการติดตามอย่างต่อเนื่อง
อื้อฮือ ครับผม ฮะ
ประเด็นที่ 3 มีมาตรการทางธนาคารยกระดับการเปิดบัญชีใหม่กับบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงนะครับและได้มีการยกร่างพรก.ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งมีสาระสำคัญคือเพิ่มอำนาจให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหากำหนดความผิดกับผู้ที่นำข้อมูลประชาชนไปขายและมีบทความรับผิดชอบของสถาบันการเงินที่ไม่ระงับความเสียหายที่เกิดขึ้น ประเด็นที่ 4 ในเรื่องของชายแดนนะครับหน่วยงานความมั่นคงได้มีการซีลก็คือการควบคุมพื้นที่
ครับผม
โดยทำงานร่วมกับทหารตำรวจฝ่ายปกครองนะครับรวมถึงภาคประชาชนด้วยนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันในการแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับแก้ปัญหาอย่างเข้มข้นจับกุมขบวนการค้ามนุษย์ที่ผ่านแดนไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับมีการตรวจค้นทำลายแหล่งส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ผิดกฎหมายรวมถึงให้ทางกระทรวงการต่างประเทศประสานหน่วยงานต่างประเทศเพื่อแก้ปัญหาซึ่งมีระบบไตรภาคีระหว่างไทยจีนเมียนมาเพื่อช่วยเหลือในการแก้ปัญหา
ฮะ
ประเด็นที่5นะครับสำหรับผู้ต้องสงสัยที่จับได้คัดกรองและส่งตัวไปดำเนินการตามกฎหมายมีการส่งตัวและเก็บข้อมูลเพื่อติดตามเฝ้าระวังต่อไปซึ่งทำให้ครบทั้งหมดเพื่อให้สามารถแก้ปัญหาได้
ครับ อืม
ประเด็นที่ 6 การแก้ปัญหาที่ได้ผลก็คือการตัดไฟและหยุดส่งน้ำมันในพื้นที่เสี่ยง
ครับ อืม ครับ
ที่จะเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการหลอกลวงประชาชนนะครับซึ่งดำเนินการทันทีอย่างเฉียบขาดทำให้การแก้ปัญหานั้นดีขึ้น
อืม
ปัญหาลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับซึ่งรัฐบาลก็ได้รับความร่วมมือ
ครับ อืม
และมีผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์นะครับ ประเด็นที่7นะครับวันที่28
ครับ
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทานนายกก็นำทีม
ครับผ่ม
หน่วยงานด้านความมั่นคงรวมกับทางมหาดไทยด้วยนะครับทั้งท่านรองนายกภูมิธรรมท่านรองนายกอนุทิน
ครับ อื้อฮือ
และบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ลงพื้นที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับติดตามสั่งการในเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และแก๊งหลอกลวงอาชญากรรมออนไลน์ซึ่งใช้พื้นที่ชายแดนในการดำเนินการ
อืม ครับ
เราก็ต้องมีมาตรการเข้มข้นในการควบคุมพื้นที่ในการตรวจสอบในการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่จะใช้ในการกระทำความผิด
อือฮึ ครับ
นะครับและประเด็นที่8นะครับในเรื่องของผู้มีอิทธิพลนะครับนายทุนนะครับก็มีการให้คำมั่นกับทางสภานะครับท่านนายกบอกว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังและขอให้มั่นใจไม่ว่าใครตำแหน่งสูงใหญ่ถ้าทำผิดจะจัดการอย่างเด็ดขาดและทำอย่างเต็มที่
อืม
อันนี้ชัดเจน
ครับผม
เต็มแน่นอนนะครับนี่คือ8ประเด็นสำคัญล่าสุดที่ท่านนายกไปยืนยันต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ครับ ใช่ไม่จบไม่เลิก
ครับนี่อันนี้สำคัญเลยนะ
ใช่อ่ะเรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องของฝุ่นนะครับซึ่งล่าสุดนะครับมีการสรุปข้อมูลนะครับโดยคุณจิรายุห่วงทรัพย์นะครับที่ปรึกษากองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินะครับท่านก็มาเปิดเผยข้อมูลการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับ
ครับ
โดยมีผลเนี่ยค่อนข้างน่าพอใจเลยก็ท่านตีกรอบเป็นรอบ50วันนะครับเพื่อที่จะได้เห็นผลได้ชัดเจนแล้วก็แสดงว่าทำอะไรไปบ้างนะครับข้อแรกครับด้านการป้องกันและก็ลดผลกระทบครับก็มีการตรวจวัดรถบรรทุกแล้วก็รถโดยสารทั่วประเทศนะครับที่มีควันดำเนี่ยนะครับแล้วก็ห้ามใช้รถทั้งหมดประมาณ400กว่าคันจาก 27,000 ขออภัยครับจาก 27,000 คันแล้วก็มีการปิดพื้นที่ป่าอนุรักษ์ป้องกันการลอบเผานะครับมีการตั้งจุดเฝ้าระวังไฟด้วยส่วนข้อที่2ครับด้านการปราบปรามและการบังคับใช้กฎหมายก็มีการดำเนินคดีกับผู้ลักลอบจุดไฟเผาป่าในเขตอุทยานทั้งหมด23คดีนะครับในเขตป่าสงวนอีก17คดีแล้วก็จับกุมดำเนินคดีผู้ลักลอบเผาป่าพืชไร่และพื้นที่เพาะปลูกอีก47รายนะครับประเด็นที่3การติดตามสถานการณ์และคาดการณ์แนวโน้มในปีนี้ของการเฝ้าระวังครับซึ่งอาจจะมีปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อแนวโน้มของสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราการระบายอากาศนะครับการเกิดฝนตกและการเกิดจุดความร้อน จากการเผาในพื้นที่ครับส่วนข้อสุดท้ายนะครับประเด็นสุดท้ายคือการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เน้นให้ทุกจังหวัดนั้นออกรณรงค์เคาะประตูบ้านนะครับหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเราในขณะที่กรมประชาสัมพันธ์นะครับก็ติดตามประเด็นความสนใจของสังคมจัดทำ Social Listening นะครับเพื่อรับฟังเสียงประชาชนและสะท้อนการทำงานของภาครัฐเพื่อที่จะนำไปปรับปรุงนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหา PM 2.5 ต่อไปซึ่งท่านบอกเพิ่มเติมนะครับว่าในภาพรวม 50 วันที่ผ่านมาทั่วประเทศนั้นมีแนวโน้มของสถานการณ์ PM 2.5 นั้นค่อนข้างดีนะครับแล้วก็จากการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดแล้วก็การกระจายลงพื้นที่เพื่อสร้างความเข้าใจนะครับทั้งนี้ก็อยากจะขอให้ทาง ทุกส่วนราชการนั้นให้ทำงานเหมือนเดิมคือคงความเข้มข้นนะครับในทุกพื้นที่นะครับแล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนด้วยนะครับทุกสาขาอาชีพเลยไม่ใช่เฉพาะเกษตรกรเท่านั้นนะครับให้ร่วมกันนะครับ ด้วยความเข้มแข็งครับงดการเผาทุกรูปแบบงดการจุดไฟเผาป่าและงดพฤติกรรมทุกรูปแบบที่จะส่งผลกระทบต่อการเพิ่มฝุ่น PM 2.5 เพื่อสุขภาพของพวกเราทุกคนครับ
ครับก็ถือว่าสถานการณ์ดีขึ้น
ครับ
นะครับก็จริงๆมันเป็นความร่วมมือของพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็คืองดเผา
ใช่ งดเผาก่อนอันดับแรก
คืออย่าเผาเลย คือบางคนบอกไม่ควรเผาผมว่าจริงๆคืออย่าเผาเลยเพราะว่ามันผิดอยู่แล้วแล้วมันเดือดร้อนผู้อื่น
ครับ <laughs> ใช่ ใช่ใช่
นะครับรวมถึงการหมั่นตรวจสภาพรถของเราด้วยเนาะ
อ่า
ถ้ารถควันดำอะไรไม่ดีก็ไปดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อย
ครับผม
เพราะว่ามันส่งผลกระทบกับผู้อื่นนะครับแล้วก็ในเรื่องของบางทีไปไหนมาไหนไปด้วยกันได้รถคันเดียวก็ไปด้วยกัน
ประหยัดด้วย
ประหยัดด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกันลดปัญหาในเรื่องของ
<laughs>
PM 2.5 นะครับก็ต้องทำ
ครับผม
หลายๆมาตรการ
ครับ
ควบคู่กันไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ในภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นเนาะ
ครับใช่
ดีขึ้นนะครับไปเรื่อง บุหรี่ไฟฟ้านะครับก็ตอนนี้นายกก็ขีดเส้นเหมือนกัน
อืม ครับ
บอกว่าภายใน30วันเนี่ยต้องจัดการอย่างจริงจังและเข้มข้น
ฮะ
ให้เห็นผลชัดเจน
อืม
โดยเฉพาะในสถานศึกษาต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้พบว่ามีกลุ่มเยาวชนเนี่ยก็หลงผิดไปสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันเยอะนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการหารือนะครับชุดใหญ่ในเรื่องของการปราบบุหรี่ไฟฟ้าโดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มเยาวชนและสถานศึกษาพื้นที่ใกล้โรงเรียนนะครับก็ประชุมร่วมกับท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผบ.ตร.นะครับและคุณจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องนะครับก็มอบหมายให้ดูแลเรื่องนี้เป็นหลักนะครับซึ่งนายกได้เน้นย้ำมาตรการในการคุมเข้มและปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชนนะครับทุกฝ่ายให้ดูแลอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะพื้นที่ใกล้โรงเรียนและสถานศึกษา
ใช่ ครับ ครับ
ต้องไม่มีการขายเด็ดขาด
ครับ
อันนี้ย้ำนะเพราะว่าจริงๆการขายบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
อือฮึ ใช่
ไม่ว่าจะขายที่ร้านหรือว่าขายทางออนไลน์
ที่ไหนก็แล้วแต่ <chuckles> ครับ
ผิดกฎหมายทั้งหมด นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ห้ามจำหน่ายในประเทศไทยนะครับนายกเน้นย้ำให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยทำความเข้าใจเกี่ยวกับโทษของบุหรี่ไฟฟ้าและข้อกฎหมายให้ประชาชนได้เข้าใจอย่างถูกต้องนะครับโดยเริ่มต้นที่การจัดการกับผู้นำเข้า
อือฮึ ครับผม
นะครับมีการซีลก็คือการควบคุม
ควบคุม
การตรวจตาทุกจุดและจับกุมผู้ขายอย่างจริงจังนะครับนายกบอกว่าภายใน30วันนี้
ฮะ
ต้องเห็นผลเป็นรูปธรรมชัดเจนในเรื่องของการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้า
อืม ครับ
ซึ่งต้องทำงานร่วมกันทั้งหมดแหละทั้งทางตำรวจทางกระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทยทางกระทรวงการคลังทางศุลกากรนะครับควบคุมการลักลอบการนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับซึ่งการปราบปรามนี้เป็นการดูแลของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม ครับ
แต่ความปลอดภัยของเด็กและเยาวชนถือเป็นหน้าที่ร่วมกันของทุกคนในสังคมนะครับก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันเนาะคือไม่ใช่เป็นภาระหน้าที่เฉพาะเจ้าที่เพราะว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยก็คือลูกหลานของเรานะครับใครช่วยอะไรได้ใครมีข้อมูลใครมีเบาะแสก็แจ้งทางตำรวจเดี๋ยวเขาก็จะดำเนินการบังคับใช้ตามกฎหมายต่อไปในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเพราะว่าจริงๆผมคุยกับคนรู้จักหลายคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
ครับ ครับผม ครับผม ใช่ อือฮึ ครับ
บางคนเข้าใจผิดนะ บางคนเขาไปเข้าใจว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันอันตราย
ใช่ น้อยกว่า
น้อยกว่า บุหรี่มวนธรรมดา
ใช่ไหม อาๆๆ
บางคนบอกว่ามันช่วยให้เลิกบุหรี่มวนได้แต่ว่ามันติดบุหรี่ไฟฟ้าแทนไม่จริงใช่ไหมคุณอ๊อฟ
ไม่จริง ไม่ต่างกันไม่ต่างกันครับ
ไม่ต่างกันบางอย่างเนี่ยเขาว่าหนักกว่าด้วยซ้ำ
คือ หนักกว่าเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องของนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีที่เพิ่มมาเนาะมันอาจจะมีการปรุงแต่ง
ครับ สารเคมี
อะไรในนั้นเยอะใช่
มันอันตรายกว่าบุหรี่มวนนะฮะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
ใช่ อืม ไม่ได้บอกว่าบุหรี่มวนดีนะ
ครับพอกัน
<laughs> พอๆกัน
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมต่อเนื่องแล้วกันว่าสารพิษที่มีในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะข้อแรกเลยแน่นอนนิโคติน
อืม
อันเนี้ยปกติทั้งบุหรี่มวนบุหรี่ไฟฟ้ามีเหมือนกันหมด
ครับผม
นะครับ เท่ากันครับ
อืม
20-50 มวนนะครับเขาบอกว่าแต่การสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถเสพติดง่ายกว่าบุหรี่ทั่วไปนะเพราะบุหรี่ทั่วไปมันเหมือนกับว่าบางทีอ่ะมันจะมีความฉุนด้วยของใบยาสูบอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ ครับ
ซึ่ง มันเลยทำให้แบบการสูบเนี่ย
อืม
มันเข้าถึงยากกว่าเพราะเดี๋ยวนี้การใช้บุหรี่ไฟฟ้ามันมีกลิ่นไงกลิ่นนู้นกลิ่นนี้สตรอเบอรี่เชอร์รี่คาราเมลอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อืม ครับมันหลอกล่อคนสูบได้ง่าย
อ่า ใช่ถ้ายิ่งเป็นสมัยก่อนนะเป็นแบบพวกพันๆเนี่ยอย่างเงี้ยอันนั้นจะกลิ่น <chuckles> ไอ้นี่เลยนะฮะ
ครับ
ทีนี้สารพิษที่พบเพิ่มเติมในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีอะไรอีกบ้าง
อืม
แน่นอนครับ อย่างที่เขาบอกนิโคตินเนี่ยจะทำให้เซลล์สมองเนี่ยอักเสบครับ
ครับ
โดยเฉพาะคนที่อายุต่ำกว่า 25 ปีนะครับ ซึ่งอาจจะกระทบต่อการพัฒนาของสมองนะครับ
อืม
ถัดมาครับสารฟอร์มาลดีไฮด์ครับทำร้ายเยื่อบุทางเดินหายใจและเซลล์ที่อยู่ในร่างกายนะครับ เสี่ยงการเกิดมะเร็งได้ถ้าได้รับต่อเนื่องนะครับ ถัดไปสารโพลีลีนไกลคอลนะครับทำลายชั้นของเหลวบริเวณผิวดวงตา ส่งผลให้ประสาทตาเสื่อมนะครับ ถัดไปครับกลีเซอรีนครับเมื่อเข้าสู่กระแสเลือดจะทำให้วิงเวียนศีรษะแล้วก็คลื่นไส้ สุดท้ายคือสารหนูครับ อันเนี้ยตอนหลังมีการปรุงแต่งขึ้นมาเยอะนะครับ
อืม
หากได้รับมากๆจะทำให้เลือดแข็งตัวผิดปกติ แล้วก็เสี่ยงภาวะเลือดไหลไม่หยุด
ครับเนี่ยเห็นไหม
นะครับ เดี๋ยวเอาประสบการณ์มาเล่าให้คุณต้นกับท่านผู้ชมฟังเพิ่มเติมแล้วกันในเรื่องของการเลิกบุหรี่เป็นแนวทาง
ครับ อืม คุณออฟนะผมเนี่ยเลิกมาสักประมาณ10 กว่าปีแล้ว
ไม่ผมว่าส่วนหนึ่งแต่เนี่ยที่ชัดเจนเลยอ่ะคือตอนนั้นไปทำสกู๊ปของจังหวัดสมุทรปราการเกี่ยวกับเรื่องเสพยาเสพติดเนี่ยสมุทรปราการเป็นพื้นที่ที่โดนหนักเหมือนกันนะตอนนั้นที่มีนโยบายก่อนมาสมัยรัฐบาลชุดก่อนที่ว่าให้เคลียร์ภายใน
เออ ครับ ครับ ครับ
90 วันหรือไงนี่แหละ
ครับ
นะครับก็ไปสัมภาษณ์น้องๆที่เนี่ยเสพบุหรี่นี่แหละเสพติดบุหรี่นะครับน้องเขาก็บอกว่า
อืม
แนะนำเลยครับใครอยากเลิกบุหรี่
อืม
ไปโรงพยาบาลรัฐได้ทั่วประเทศเขาบอกยาเนี่ยมันทำให้เลิกได้จริงๆนะเพราะน้องเขาบอกว่าพอทานยาที่ใช้ของทางกระทรวงสาธารณสุขของเราเนี่ยทางโรงพยาบาลต่างๆเนี่ย
อืม อืม ครับ ครับ
บอกเขาไปสูบเนี่ย บอกเขาไม่อยากสูบอีกเลยนะ
อืม
มันกลายเป็นอีกแบบนึงแต่ทีนี้ก็อยู่ที่จิตใจคนนะแต่น้องเขาอะ กลับไปสูบไปเสพกัญชาแทนอย่างหนักหน่วง
ครับ เอา
แต่ทุกวันเนี้ยเขาก็สามารถปรับตัวคือเลิกหมดแล้ว
ครับ
แล้วก็ทำมาหากินนะครับช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการทำมาหากินได้แต่น้องเขาบอกว่าถ้าใครอยากเลิกบุหรี่นะครับ
อืม อืม
wording เนี่ยผมใส่ไปในสกู๊ปด้วย
ครับ
บอกแนะนำไปโรงพยาบาลรัฐทุกแห่งเลยครับพี่
อ่า
เลิกได้แน่นอน
ใกล้บ้านเลย
ไกลบ้าน
นะครับรวมถึงผู้ปกครองเนาะเอาบางทีบอกลูกหลานแล้วไม่เชื่อฟัง
<laughs> ใช่ครับ ใช่
ก็พาไปหาหมอ
ลองดู
โรงพยาบาลรัฐนะครับก็เขาจะมีวิธี
บอก <laughs> เขาจะมี
ในการให้เลิกบุหรี่ได้
จะเป็นเหมือนพวกน้ำอมอะไรสักอย่างเนี่ยผมเคยเห็นอยู่
ครับ นั่นแหละเพราะอย่างที่บอกหลายคนไปเข้าใจผิดคิดว่าเฮ้ยมันหอมมันไม่เป็นอันตราย
ครับ อ๋อใช่
ยิ่งเป็นอันตรายหนักเพราะว่าเขาใส่สารเคมีเติมรส
ปรุงแต่ง
เติมกลิ่นเข้าไปนะครับโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยเขาบอกมีบุหรี่ซอมบี้ เป็นบุหรี่ไฟฟ้ารูปแบบใหม่นะครับก็
อ่า
พอสูบเข้าไปเนี่ยจะมีอาการง่วงอาการซึมซึ่งทางรัฐบาลบอกว่าและอันเนี้ยมันมีสารพิษบางอย่างที่มีส่วนผสมของยาสลบ
ครับ
บางคนเนี่ยร่างกายเนี่ยเรียกว่าไปเจอเข้าไปเนี่ยบางคนถึงขั้นเสียชีวิตเลย
บางคนแพ้มีนะพวกนี้ครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังว่าคือมีหลากหลายรูปแบบเนาะก็ฝากผู้ปกครองก็ช่วยกันดูบุตรหลานบางทีเห็นเขาถืออะไรเหมือนตุ๊กตาเนี่ยบางทีเป็นบุหรี่ไฟฟ้านะ
ครับ ใช่
ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ทำแบบโอ้ยพัฒนาการเยอะ
นั่นแหละก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ต้องให้ความรู้ที่ถูกต้อง
<chuckles> ครับ
ซึ่งนายกสั่งการมาแล้วนะครับบอกว่าภายใน30วันนี้ต้องเห็นผลอย่างชัดเจนในเรื่องของการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
ครับผม
ไปดูอีกเรื่องนึงอันนี้น่าห่วงเช่นเดียวกันไข้หวัดใหญ่
โอ้โห
ปีนี้ถือว่ามาแรง
เราคุยกันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะ
มาแรงแบบคาดไม่ถึงนะ
โอ้โห
ข้อมูลล่าสุดเนี่ย
ครับ
ปีนี้นะตั้งแต่1มกราคมนะครับจนถึง24 กุมภาพันธ์นะครับพบผู้ติดเชื้อสะสมไข้หวัดใหญ่เนี่ยประมาณ
โอ้
130,000 ราย และในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิต12ราย
ครับ ครับ
นะครับซึ่งถือว่าอัตราสูงนะถ้าเทียบกับหลายๆปีที่ผ่านมานะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อช่วงต้นปีเนี่ยอากาศค่อนข้างหนาวเย็นต่อเนื่องหลายวัน
อืม ครับ อืม
มันก็มีส่วนให้มีการแพร่กระจายเชื้อมากขึ้นนะครับสำหรับไข้หวัดใหญ่นะครับซึ่งจากข้อมูลกลุ่มอายุที่พบมากที่สุดเป็นกลุ่มเด็กอายุ 5-9 ปี
ครับ
นะครับรองลงมาเป็นกลุ่มแรกเกิดถึง4ปีและกลุ่ม 10-14 ปีตามลำดับ นะครับปีนี้ถือว่ามาแรง
อืม ครับ
ก็อย่าประมาทเนาะระมัดระวังตัวเองก็การป้องกันเหมือนโควิดเลย
อืม
นะครับแบบป้องกันโควิดเลย
ครับ
และถ้ามีอาการสุ่มเสี่ยงมีไข้ปวดเนื้อปวดตัวมีน้ำมูกวันสองวันยังไม่ดีขึ้นแนะนำไปหาหมอ
อืม
หมอจะได้ตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียด
ครับ
ว่าเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเป็นโรคอย่างอื่นจะได้รักษาอย่างถูกทางถ้าปล่อยไว้ลุกลาม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรือว่าไข้เลือดออกหรือว่าโรคต่างๆเนี่ยถ้ามันลุกลามเนี่ย
ครับ
มันจะรักษายาก และจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลย
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันไว้นะครับถ้าไปดูภาพรวมปี 67 ปีก่อนนะ
ครับ 67 อา
ตลอดทั้งปีเนี่ยมีผู้ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ยประมาณ 660,000 คน
อ
และมีผู้เสียชีวิต51คน
ืม ครับ
อันนี้ปีที่แล้วนะปีนี้เนี่ยต้นปีเนี่ยก็เล่นไป
อืม
130,000แล้ว
ใช่ยังเพิ่งไม่กี่เดือนเอง
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังดูแลตัวเองและบุคคลในครอบครัวนะครับมันเว้นระยะห่างก็เหมือนโควิดทุกเรารู้ดีอยู่แล้ว
อืม ครับ ไม่ต่างกันไม่ต่างกัน
การป้องกันโควิดเป็นยังไงแบบนั้นเลยและถ้ามีอาการสุ่มเสี่ยงหาหมอโดยด่วนนะครับเพื่อป้องกันไว้แต่เนิ่นๆนะครับ
อืมครับ อืม อ่ะถัดไปนะครับในเรื่องของการไกล่เกลี่ยเรื่องร้องทุกข์ครับล่าสุดนะครับท่านจิราพรสินธุไพรครับเข้าไปเป็นประธานเปิดงานนี้เลยครับมหกรรมไกล่เกลี่ยเรื่องร้องทุกข์ของผู้บริโภคครับโดยสคบเนี่ยครับเป็นผู้ดำเนินการหลักเลยนะครับเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างพัฒนากระบวนการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคในทุกมิติเลยนะครับเพื่อให้ผู้บริโภคที่ถูกละเมิดสิทธิได้รับความช่วยเหลืออย่างเป็นธรรมรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับซึ่งท่านจิราพรครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าประเด็นนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะในยุคที่ดิจิทัลเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการซื้อขายสินค้าออนไลน์ซึ่งผู้บริโภคนั้นจะต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิ์อย่างเท่าเทียมครับซึ่งการคุ้มครองสิทธิ์ดังกล่าวเนี่ยไม่เพียงแค่เป็น พื้นฐานเท่านั้นนะครับแต่ต้องเป็นมาตรฐานที่ทุกคนนั้นควรจะได้รับเพื่อสร้างสังคมที่มีความเป็นธรรมและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนนั้นให้ดียิ่งขึ้นครับส่วนปัญหาหลักที่พบส่วนใหญ่ที่ร้องมายังสคบนะครับก็จะเป็นเรื่องของกรณีการขายสินค้าหรือการให้บริการที่ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้เหมือนแบบปกแบบนี้แต่ของมาไม่ตรงปกอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าสะท้อนในความจำเป็นครับที่ต้องเพิ่มความรวดเร็วและก็ประสิทธิภาพในการแก้ไขร้องทุกข์นะครับ
อ่าครับ
กิจกรรมนี้ครับเขาถือว่าจัดเป็นครั้งแรกนะครับโดยจะใช้วิธีการในกระบวนการเจรจาไกล่เกลี่ยแบบกลุ่มเนี่ยมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างผู้บริโภคและผู้ประกอบธุรกิจประเด็นนี้ครับคาดว่าจะทำให้การแก้ปัญหานั้นรวดเร็วยิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับการแก้ไขรายกรณีเพราะว่าจะสามารถช่วยลดขั้นตอนลดระยะเวลาและเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้บริโภคด้วยนะครับและเพิ่มเติมครับสคบยังใช้ระบบใหม่เป็นแพลตฟอร์มไกล่เกลี่ยออนไลน์เนี่ยเอามาช่วยผู้บริโภคด้วย
อืม ครับ อืม ครับ
อันนี้ผมว่าเดี๋ยวต่อไปอาจจะต้องไปโหลดหรือไม่ก็ไปอาจจะใช้ผ่านเว็บไซต์ของทางสคบได้เลย
ครับ
นะครับซึ่งแอปนี้เขาบอกว่า ช่วยลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มความสะดวกสบายด้วยคือเรามีเรื่องร้องทุกข์อ่ะ เราก็สามารถที่โหลดแอปพลิเคชันนี้เอามาแล้วก็
อืม
มีอะไรที่ไม่ตรงปกหรืออะไรพวกนี้เดือดร้อนเกี่ยวกับการสินค้าการซื้อขายสินค้าทางออนไลน์เนี่ยก็สามารถแจ้งไปได้เลยเขาก็จะช่วยดำเนินการให้เร็วยิ่งขึ้น
อืม ครับ
แทนที่จะกว่าจะร้องกว่าจะโทรไปกว่าเขาจะรับสายกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยทางสคบนะเขาบอกว่าอันนี้จะช่วยได้มากเลยนะครับผม
อืม ครับก็สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบก็เป็นหน่วยงานรัฐนะครับ
ครับ
มีหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชนให้ได้รับความเป็นธรรม
ครับ
จากการซื้อขายสินค้าต่างๆนะครับตอนนี้ก็ยิ่งมีแบบออนไลน์เยอะเนาะบางคนอย่างที่คุณออฟบอกซื้อมาไม่ตรงปกบางทีจะไป
ถูกต้อง ใช่
ร้องเรียนจะไปติดต่อผู้ขายเนี่ยโอ้โหขั้นตอนก็ยืดเยื้อยาวนานสคบเนี่ยจะเป็นตัวกลางในการเข้ามาไกล่เกลี่ยในการช่วยเหลือท่านให้ท่านได้รับความเป็นธรรม
ใช่ใช่ใช่ ครับ อือฮึ ครับ
นะครับก็เดี๋ยวจะมีช่องทางต่างๆให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปยื่นข้อมูลเพื่อที่จะได้รับการช่วยเหลือนะครับ
ใช่ อือฮึ ครับผม
ไปดูในเรื่องของ อาการเสี่ยงโทรศัพท์ของเรา
อ๋อ
นะครับ
ครับ
อาการเสี่ยงว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะถูกแฮ็กและอาจจะโดนดูดข้อมูล
เออเออเออ
โดนดูดเงินออกไปจากบัญชีธนาคารในโมบายแบงกิ้งได้
มันจะมีความผิดปกติใช่ไหม
ถูกต้องให้หมั่นสังเกตอาการโทรศัพท์ตัวเองเลย
อ่ะ ครับ
นะครับก็คือโทรศัพท์เนี่ยจะมีอาการบางทีหน้าจอเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำ
อืม
หรือขึ้นตัวเลขแปลกๆเครื่องรีเซ็ตตัวเองบ่อยๆ
ครับ
แบตเตอรี่หรือว่าเน็ตเนี่ยหมดเร็วกว่าปกติและมีการส่งข้อมูลให้ผู้อื่นโดยอัตโนมัติ
อืม ครับ
โดยที่เราไม่รู้เรื่อง
อ่า
รวมถึงมีโฆษณาหรือว่า pop-up เนี่ยกระเด้งขึ้นมาหน้าจอ
อืม ครับ
นะครับมี มัลแวร์จำนวนมากที่ส่งผ่านเว็บไซต์หรือโซเชียลมีเดียขึ้นมาเด้งเป็นโฆษณาแทรก
อืม
เวลาเราเปิดอะไรเห็นไหมอยู่ๆมีโฆษณาอะไรไม่รู้แทรก่แล้วมันเยอะเกินผิดสังเกต
ครับ ใชๆๆ อืม
นะครับรวมถึงเครื่องเนี่ยตอบสนองช้านะครับเน็ตหมดเร็วผิดปกติมีแอปแปลกๆติดตั้งอยู่ในมือถือ
ครับ อืม
โดยที่เราไม่รู้ตัวเฮ้ยแอปนี้มันแอปอะไรอ่ะ
เออ มายังไง
เราไม่เคยใช้
ครับ
ไม่เคยโหลดนะครับรวมถึงมีเว็บการพนันหรือว่าเกมออนไลน์ส่งข้อความ SMS หรือว่าแชร์ผ่านอัลบั้มรูปนะครับถ้าเจอแบบนี้เนี่ยให้ต้องสงสัยไว้เลยว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะโดนแฮ็กข้อมูล
อืม ครับ
ต้องรีบแก้ไขมิฉะนั้นท่านอาจจะโดนดูดข้อมูลหรือโดนดูดเงินออกจากบัญชีได้นะครับวิธีการแก้ไขเบื้องต้นก็คือดูดิแอปอันไหน
อืม ครับ
ที่เราไม่รู้จัก
อามาได้ไง <chuckles> อืม
เราไม่เคยใช้ไม่ได้โหลดเนี่ยลบออกไปเลย
ครับ
นะครับแล้วก็แจ้งให้เพื่อนทุกคนที่เราบันทึกรายชื่อในโทรศัพท์ว่าอย่ากดลิงก์ใดๆที่เราส่งไปเพราะเราไม่ได้ส่งไป
อือฮึ ใช่
มิจฉาชีพเขามาแฮ็กเขามาสวมรอยและส่งเข้าไปหลอกเพื่อนของเรา
ครับผม
เพื่อนของเราไม่รู้เห็นเป็นเราไงก็กดเข้าไป
อา ใช่ๆอืม
โดนหลอกอีกคนอีกเนี่ยแบบเนี้ยต้องระมัดระวัง เปลี่ยน password แอปธนาคารของเรา
ครับ
นะครับเปลี่ยน password เลยหรือว่า reset โทรศัพท์เป็นการตั้งค่าจากโรงงานแต่ว่าก่อน reset ก็ save รูป save ข้อมูลสำคัญไว้ก่อนแล้วก็ทำการ
อะไรไว้ก่อน อืม
reset นะครับถ้าทำเองไม่มั่นใจ
ครับ
แนะนำนะไปที่ศูนย์บริการค่ายมือถือ
อา
ที่ท่านใช้บริการอยู่
ครับ
นะ
ได้อยู่อืม
เดี๋ยวทางพนักงานเนี่ยเขาก็จะช่วยดูแลท่าน
ครับ
ปลอดภัยเนาะเพราะว่าถ้าเป็นร้านทั่วไปบางทีไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าไปศูนย์บริการของค่ายมือถืออันนี้ชัวร์อันนี้ชัวร์แน่นอน
อืมก็ไม่รู้เหมือนกันอีก ครับ อืม อืม
นะครับตามนี้เลยนะครับ
อีกประเด็นหนึ่งครับกรมการจัดหางานเตือนมานะครับ
ครับ
ห้ามโฆษณานำคนต่างด้าวมาทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต
นี่มีเยอะนะมีเยอะนะ
นะครับ เยอะเยอะ
ในออนไลน์แล้วก็ติดป้ายตามที่ต่างๆเนี่ย
อะไรอย่างนั้นนะครับประเด็นนี้ครับหากไม่ได้รับอนุญาตห้ามโฆษณาหรือนำคนต่างด้าวมาทำงานนะครับหมายความว่าคือคุณจะทำได้ในกรณีนี้คุณต้องไปยื่นจดทะเบียนกับทางแรงงานหรือทางจัดหางานก่อนให้ถูกต้องตามกฎหมายคุณถึงจะเป็นบริษัทที่สามารถดำเนินการได้
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับ ฝ่าฝืนนะครับทำจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับอ้างอิงมาจากมาตรา 104 แห่งพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพุทธศักราช 2560 และที่แก้ไขเพิ่มเติมหากใครพบเห็นการกระทำแบบนี้ถือว่าผิดนะครับแจ้งเบาะแสได้ที่สำนักงานจัดหางานของกรุงเทพพื้นที่ 1-10 เลยสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดและกองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองหาคนงานนะครับแล้วก็หรือจะโทรศัพท์ได้นะครับที่หมายเลข 023541720 หรือไปที่เว็บไซต์ของ จัดหางานได้หรือจะโทรสายด่วนนะครับอันนี้แน่นอนสายด่วนชัวร์สุดนะฮะ
ครับ
506กด2กรมการจัดหางานนะครับช่วยกันนะครับแจ้งเบาะแสเพื่อป้องกันการกระทำผิดตามกฎหมายและส่งเสริมการจ้างงานที่ถูกต้องตามระเบียบนะครับ
ครับก็
หรือ แรงงานที่ฟังอยู่นะถ้าใครฟังไทยออกนะครับ เขาไม่มีบริษัทไปเชื่อประกาศเขาเนี่ยไม่ได้นะครับคุณผิดด้วย
ใช่ เสี่ยงแล้วตัวคุณอาจจะโดนหลอกด้วย
นะครับ ใช่
มันหลายอย่างเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นบริษัทหรือว่าเป็นนายจ้างที่
ถูกต้อง ครับ
มีใบอนุญาตถูกต้อง
ครับ
ในเรื่องของการจ้างแรงงานรวมถึงการโฆษณาที่จะนำแรงงานมาทำงาน
ใช่ ถูกต้อง
มิฉะนั้นเสี่ยงโดนหลอกทั้งสองฝ่ายเลย
ใช่ใช่ครับผม
นะครับต้องระมัดระวังนะครับ
วันนี้ครับหมดเวลาของคนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับพบกับเรา2คนย้อนหลังเหมือนเดิมครับ3ช่องทางด้วยกันครับทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok คนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ